เด้ รถนี่
กินข้าวกันค่ะ
แมรี่เป็นมนุษย์ใจหิน
กินข้าวกันค่ะ วันนี้มีตำ ตำแตง ผัดถั่วลันเตาเดี๋ยวป้าผัดนะคะใส่พริกอ่อน อันนี้แกงขี้เหล็ก ลูกชิ้นทอด แคบหมู
อืม
ป่นปลาทู ผักสดผักเสี้ยนดองแกงขี้เหล็ก
อืม เอาอะไรขึ้นไปเนี่ย
เนื้อตกลงมาอีกแล้วเบเบ้
เอาอะไรขึ้นไป
ไม่ต้องผักแล้ว
แต่กินได้ผักเสี้ยน
ถ้าเธอกินกากหมูไม่ได้ฮะจะได้นะกรอบกรอบ
มันไม่กรอบเลยเหนียว
กรอบ
กรอบเท่าปลาท่องโกบ่
ไม่ใช่ตำแตงเนี่ย ตำมะเขือเทศ
อืม
นะ
เละ
นะ
ขนาดควันจากกำลังเคของฉันยังคิดได้
เหนียว
เหนียวหรือมันแข็ง
เหนียว มันบอกว่ากรอบมันเหนียว ลองชิมดูสิ ดูสีสันเหมือนเหมือนเหมือนไอ้กินเจเลย
อืมอะไร อะไรหมู
เอาไปสเจนในห้องดีแล้ว
สวนมีอย่างอื่นดีมีสวนอีนี่
อืม จะเอาแต่ที่มีตอน
อืม
เหลียวบ่เห็นตอนก็เลยปล่อยมันนอนขวางอยู่
กินลาบไม่ต้องกินกับเขากินลาบอะ
อร่อย เหมือนที่ตลาดนัดไหม
อุ้ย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 
เส้นดองนี่ก็ดูใหม่ๆนะเนี่ย
เป็นแห้งๆ
เนาะเนี่ยดูสิชียังเขียวๆอยู่เลย
อืม
ข้าวดองอร่อยนะ
เจ็บมากๆตอนนั้น เอามาเป็นอายหายอายหายแต่ไม่ใช่ว่าอายทางตอนนั้นเนาะ
มันเก๋าอะ
เออเอ้ยเนาะคือก็บอกยานางนะเอามาที่เราสิเฮ็ดโต๊ะกันไปไหนหาย
อืม
หายคอลิ้นนะ
อายหาย
อืม
น้ำพริกปลาทูค่ะ น้ำพริกปลาร้าปลาทู
มันเข้าเลย มา
มีหยา
กากหมู
นำเสนอตลอดเขา
หมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ยังไม่ได้ทำ
ฟังเสียงแล้วกัน
แต่ว่าสุดท้ายมันมันก็มันก็เหนียวติดแขว
นี่อันนี้มันถึงจะไม่เหนียว
มันก็ไปลงแล้วแหละ
<laughs> อะไรเธอกินก้านผักดองเลยเหรอ
แก้วได้ มีคนไม่ใช่แก้วปะเขา แก้วได้สวย
แจ๋วมันเองเนาะน่ากินเลย
ไม่เจียวนะแม่
มีก็ถึง
ตำตำมะเอือดไปแล้วน่ากิน
มีทั้งป่นป่ามีทั้งป่นสตอนปลาและ
โอ้แต่นะกูก็เห็นเห็นกูเอามาเลย
อืม กูยิบไปคือป่นสตอนปลาและกูนึกว่าเป็นป่นป่า
อืม
ป่นป่าก็ น่ากิน แต่ผักดองมันยังเจ็บเลย
กินไม่ถึงเหรอแห้วเนี่ย
ลูกปลา เดี๋ยวลูกปลาลิงอ่ะเห็นไหมลูกลางนะ จำเป็นถุงกิโลถึงก็ไปแล้วเชื่อมาหา
นำเสนออีกแล้ว
เป็นคนอีสานว่าคนแต่
คนไทยอะไรล่ะ
มันเอกแรกเป็น
ผมชอบกิน
ชอบกิน
ว่าเป็นคนแต่
ชอบกินก็คือเฮานี่ไงเฮายังแกงไตปลาเป็นเลย ชอบกินแต่หังก็เอ็ดอันนั้นล่ะเพราะว่าซื้อมันบ่พอกิน
ถ้าเป็นถ้าเป็นอาหารอีสาน ตอนปลามันน้อยเป็นไปแล้วนะ เค็มแล้ว รส
ข้าวไหมล่ะ
เค็มเลย แต่
อืม กลัวมันเผ็ดที่แท้มันไม่เผ็ดเลย
ทำซะ
อืม
พริกก็อัด
ทำซะเยอะเลย
พริกปรุงไม่เผ็ดหรอก
อืม ผัดเยอะเลย
พริกปรุงไม่เผ็ดหรอก
บ้านเราไม่ค่อยชอบกินกันหรอกอันนั้นน่ะ มะเอือดบ่เผ็ดอะกูยังเอามาจ้ำแจ่วกินได้เลย
จำปิ๊ก
มะเขือ แบบนี้ แซ่บคือกับมะเขือเผา
อืม อ๋อหวานหวาน
มีมั่งเลยถ้าไปเอ็ด
น้ำพริกหนุ่ม
จะกินหัวซอสแต่เบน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 หน่อยกิน
อืม มันเผ็ดแต่เนื้อมันแซ่บ คือมะเขือเผา
อยากกินปลาแดดเดียวเนาะ
อืม เดี๋ยวก็เข้าไป แล้วก็เอาผังด้วย อยากกินแกงผำเหมือนคนนั้นมันซื้อไปให้พี่สาวมันแกง
กินเล่นเลยมานี่
นี่เหรอ
อืม
ใช่ กินมาก
กินเลยเดี๋ยวฉันจะกินข้าวกับน้ำพริก
แต่ละอีไหน
มันใส่กะทิอะไรบ้าง
เออระวังนะ
ไม่กิน
สวยนั่นเหรอกูกินคนเดียวเลย
อืม
เออจับตัววาง
กินดีกันยังวะ
เห็นรูปรางมันคือแกงเจ
อืม
แกงข้าวมันหมู
อะไรเหรอ
แกงข้าวมันหมู
นึกว่า
แกงแกงสมูสับแต่ก็เลยบ่เอา
คือกัน คืออัน คืออาหารคืออาหารเจอะเนื้อมัน คือโปรตีน
มันกินหมูอ่ะ
กินหมูก็กินผักก็กิน
อืม อืมกินหมูกิน ไม้มันทำหมูชิ้นบางเลย
มันแข็งไงมันหั่นได้อย่างนั้นเลย
ดีแล้ว
<laughs> มันแข็ง
เราก็ชอบ ครึ่งอันนั้น ครึ่งน้ำแข็ง
เออมันจะหั่นได้ง่าย
หันหันเป็นงานหันบางๆ
ป้าอิ่มแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ